สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ เมื่อคุณเป็นหัวใจสำคัญ ของลูกๆของคุณของครอบครัวนะครับ สุขภาพของคุณ จึงสำคัญที่สุด นะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อ และแม่นะครับ หลังจากสามีจากไปด้วยโรคร้ายแรงนะครับ ความกังวลเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะ คุณรู้ดีว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเนี่ยครอบครัวหรือว่าลูกๆ โดยเฉพาะลูกๆเนี่ย ของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไร มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องปกป้อง ตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ เหตุผลที่หนึ่งเลยก็คือว่ามันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด เหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยที่ต้องสูญเสียสามีไปจากโรคร้ายแรงนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้น กับตัวเองอีกจนทำให้ลูกๆมีปัญหานะครับ ที่จะอยู่เพียงลำพังเนี่ยนะเราก็จะต้องมองไปถึงเรื่องของความสำคัญในเรื่องของสุขภาพ สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ คนในครอบครัวนะครับ ป่วยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยพอเรารู้สึกป่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ หรือเราเหนื่อยจากภาระต่างๆนะครับ เราก็จะกังวลขึ้นมาเลย เราก็จะมีความวิตกกังวลว่าโรคเหล่านั้นอ่ะเราจะกลายมาเป็นคนที่โชคร้ายป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือเปล่า วันนี้พี่เอนะครับมีตัวหนึ่งนะครับที่มาช่วยคลายกังวลให้เราไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ นะมันเป็นประกันโรคร้ายแรงที่ชื่อว่า ซี ไอ ห้าสิบ เนี่ยมันจะช่วยให้คุณแม่นะครับหรือว่าทุกๆท่านนะฮะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น นะครับเพราะว่าเบี้ยมันถูกมากนะมันเป็นทั้งตัว เป็นมรดกได้นะครับเพราะว่านอกจากมันจะคุ้มครองโรคร้ายแรงแล้วมันยังคุ้มครอง การมรณกรรม อีกด้วย ด้วยประกันโรคร้ายแรงอันนี้นะครับหากคุณแม่หรือว่าท่านใดก็แล้วแต่นะครับคบพบเจอโรคร้ายแรงขึ้นมานะก็ รับเงินก้อนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อนะครับการปกป้องลูกน้อยนะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ไหมครับลูกเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของของเรานะครับและหากเกิดเหตุ ไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเรานะครับ เราก็อยากให้ลูกน้อยของเราเนี่ยได้รับการดูแลปกป้องไปตลอดแม้ในวันที่เราไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาค่าครองชีพต่างๆนะครับ ประกันโรคร้ายแรงเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้มาช่วยในเรื่องของค่ารักษาแต่มันช่วยเงินก้อนนะครับให้กับเราได้และมันจะเป็นเงินก้อนมาแม้ในวันที่เราเจอโรคร้ายแรงหรือในวันที่เราจากไป ซึ่งมันจะลดความเสี่ยงทางการเงินให้เราเป็นอย่างมากใช่ไหมครับ และสุดท้ายเลยนะครับ แม้กระทั่งว่าเราเกิดทุพพลภาพไม่ว่าจะเหตุจากโรคร้ายหรือจากอุบัติเหตุจนต้องเป็นคนที่ ติดเตียง ขึ้นมานะครับ เรียกว่าทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะ ตัวประกันโรคร้ายแรงตัวนี้ก็จะมีเงินก้อนให้เต็มจำนวนตามที่ทำเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่ารอช้านะครับ มาปกป้องตัวเองและลูกน้อยตั้งแต่วันนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นคุณแม่นะครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอายุสัก สามสิบห้า ปีโดยประมาณเนี่ยนะครับ ก็เบี้ยเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ได้ความคุ้มครองชีวิต นะครับ หนึ่งล้านบาท แล้วก็ได้ความคุ้มครอง โรคร้ายแรง แปดแสน นะครับ อยู่ครบสัญญามีเงินคืนด้วย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาพูดคุยกันครับ สวัสดี